นี่ครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ Koon P Channel นะครับผมวันนี้ผมจะเล่นเกมที่มีชื่อว่า Minecraft โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยนี่ฮะวันนี้ผมก็จะมา สอนเรียก จอห์นซีน่านี่ฮะอ่าโอเค นี่อยู่กับ skin อันเก่าอันเดิมเนี่ยอ่าโอเค เรามาสร้างเซิร์ฟกันก่อนเลยนี่ฮะสร้าง world โอเค ครีเอทีฟนี่ฮะเปิด คิดคำสั่งไว้ด้วยนี่ฮะโอเค โอเคสร้างโลกเลย โอเค รอมันสักครู่นะครับเนี่ยโอเค ปั๊บ โอเค เจอทะเลทรายพอดีเลยนะครับนะอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะฮะอ่า หนึ่งนี่ครับก็นี่ครับ Nether เนี่ยนะไอหินที่อยู่ใน Nether นะครับนะ อย่างที่สองก็เนี่ยครับ เอสนี่ครับเนี่ย หัวนี่ฮะอ่ะ อย่างที่สามเนี่ยฮะก็ เจ้าไฟแช็กนี่ครับเนี่ยโอเค และอย่างที่สี่ก็ทอสนี่ครับธรรมดา นี่ครับเนี่ยโอเค เรามาสร้างกันเลยนี่ครับ ก่อนอื่นเนี่ยฮะให้ท่านผู้ชมเนี่ยว่าวางมันเป็นแบบนี้เนี่ยฮะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยโอเค วางเป็นแบบนี้เนี่ยอ่าประมาณสุประมาณนี้ นะครับโอเคและให้ วางหัวนี่ครับ รอบๆนี่ฮะอ่าโอเค แล้วก็วางทอสนี่ครับ ไว้ตรงนี้เนี่ยอ่าโอเค โอเคนะครับอย่างสุดท้ายให้เราเนี่ย จุดเนี่ยฮะและรอสามวินี่ครับเนี่ย โอเค จุด นับกัน หนึ่ง สอง สาม
And his name is John C.